สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro กับส้มมะพยากรณ์ค่ะ มาต่อกันที่ Miss Grand International ก่อนที่จะถึง prelim ในค่ำคืนนี้ วันนี้ขอพูดถึงนางงามจากเจ้าภาพคือประเทศอินโดนีเซีย มาดูพลังงานไพ่กันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ปีนี้เจ้าภาพกริบๆนะยังไงไม่รู้ความหมายไม่ค่อยโอเคเลยหรือเปล่า เอ๊ะ หรือจะยังไงนะ เพราะว่าดูเงียบๆนะ ขอพลังงานสองใบนะ เงินเงินเงินแล้วก็เงิน ไพ่เหรียญ ไม่รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่อ่ะ แลดูเด็กเกินไปหรือเปล่า หลายๆอย่างอ่ะอาจจะไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าเหมือนจะซ้ำรอยเดิมปีที่แล้วนะ ในความอินโดนีเซีย ปีที่แล้วก็ top สิบใช่ปะ ปีนี้ก็อารมณ์เดียวกัน มาแนวเดียวกัน ด้วยความเป็นเด็ก ด้วยวุฒิภาวะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ประกอบกับการแข่งขันสูง สัญลักษณ์ของเจ็ดไม้เท้าเนี่ย สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้จึงจะชนะ แต่อาจจะได้รับรางวัลพิเศษอะไรบางอย่าง เพราะอย่างน้อยเด็กถือเหรียญก็ยังมองว่าเป็นข่าวดี ยังมีรางวัลติดไม้ติดมือ แล้วปีนี้ก็ต้องยอมรับแหละ ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าการแข่งขันสูงนะ ถ้าเอาตามความหมายไพ่เนี่ย ลำดับที่เจ็ดหรือ อยู่ในรอบสิบคนสุดท้ายได้ก็ถือว่าหรูแล้ว แต่ แลดูซุ่มเงียบนะ แลดูซุ่มเงียบนะ เป็นคนที่มีใจเป็นนักสู้อยู่นะ แต่ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยอย่างเงี้ย นางก็คงจะสู้สุดใจในแบบที่นางสู้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มงลงอินโดมงสองก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นมั้ง จะมงคาบ้านก็คงจะยากแหละ ไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไป มากสุดๆ ถ้าเอาตามความหมายสองใบนี่ก็สิบคนสุดท้ายนี่ก็หรูแล้วนะ ขอดูพลังงานไพ่หน่อย ทุกคนไม่ต้องดราม่านะ ส่วนคลิปที่เปิดไปแล้วอะไรยังไงนั่นก็อ่านตามไพ่นะ ลูกสาวใครหลายๆคนเนาะ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเนาะ ขอดูรอบยี่สิบ ยี่สิบคนสุดท้าย สิบเหรียญน่ะ ก็ต้องให้เขาปะ โอ้โห ประชากรขนาดนี้ เงินหนาขนาดนี้ ทีมอินโดขนาดนี้ก็ต้องให้แหละ จะตุ๊บก็ไม่ได้เด้อ ถ้าตุ๊บนี่ช็อกคาบ้านเลยนะ สัญลักษณ์ของไพ่สิบเหรียญ ความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย คนในครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูล การสนับสนุนจากครอบครัว แสดงว่า โอ้โห เรารู้กันอยู่แล้วว่าทีมอินโดเงินเขาหนา แล้วมันได้ไพ่มหาเศรษฐีอย่างเงี้ย ยังไงเขาก็คงไม่ปล่อยให้ลูกสาวเขาตุ๊บยี่สิบหรอกมั้ง ประกวดมาสิบปีเนี่ย มันก็มีแค่ปีแรกๆหรือเปล่าที่อินโดนีเซียตุ๊บอะน้อยมากนะที่อินโดนีเซียจะตุ๊บอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายไพ่ได้สิบเหรียญแสดงว่ารอบยี่สิบคนก็ไม่น่าพลาดยังไงก็ต้องมีที่ยืนสำหรับ นะเจ้าภาพอะยังไงก็มีความเกรงใจในความเป็นเจ้าภาพแหละ แต่ศักยภาพถ้าเอาตามตรงหลายๆอย่างก็ไม่ได้ว่าโดดเด่นขนาดนั้นนะแต่ก็ต้องให้เขาด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะขอดูรอบสิบคน สิบคนเผลอๆอาจจะไม่ได้เข้าก็ได้นะเพราะว่าที่อาจจะเต็มจริงๆเพราะว่าปีนี้ถ้าดูกันด้วยการแข่งขันดูกันด้วยอะไรหลายๆสิ่งอะเนาะมันพูดยากนะเธอเธอยอมรับไหมว่าการที่อินโดนีเซียจะเข้าสิบคนสุดท้ายอะยากใครเห็นด้วยกดคอมเมนต์หน่อยอันนี้เราไม่ได้อวยอันนี้เราไม่ได้สะกดจิตนะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ยืนในเอเชียเนี่ยก็แข่งขันกันจะแย่อยู่แล้วนะเอาแค่ในอาเซียนเองก็ตามแต่เถอะตัวเต็งตัวอะไรหลายๆคนนะในอาเซียนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดไพ่ฟิลิปปินส์น่ะยังคือฟิลิปปินส์เขามีกฎอยู่สองอย่างตั้งแต่ดูมิสแกรนด์มาถ้าไม่ตุบคือเข้ารอบลึกแต่ถ้าตุบคือตุบเลยตุบแบบงงๆสวยแค่ไหนก็ตุบแต่ปีนี้อินโดนีเซียจะอารมณ์แบบ The Death มันคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อ่ะ The Death คือมันจบอ่ะยกเว้นว่ามีการโกงความตายกันเกิดขึ้นสัญลักษณ์ของพระสังฆราชมาโกงยมทูตอ่ะสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้คือยมทูตผู้มาปลิดวิญญาณอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของไพ่เกี่ยวกับการจบโอเคแค่นี้นะแค่ยี่สิบคนก็พอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในไพ่สังเกตว่าจะมีพระสังฆราชใส่ชุดคลุมสีเหลืองก็ไม่รู้นะว่าพระสังฆราชนี้จะมาขอชีวิตได้ไหมจะมาโกงความตายได้หรือเปล่าแต่ถ้าเอาตามความหมายไพ่อะสิบคนสุดท้ายก็ถือว่าหรูแล้วนะแต่ถ้าเปิดแบบเจาะจงแบบเนี้ยยี่สิบคนก็น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะว่าอยากให้พื้นที่กับประเทศอื่นๆบ้างเนี่ยมันพูดยากอยู่นะก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีการเจรจาต่อรองอะไรยังไงกันหรือเปล่าความหมายไพ่อะแต่ก็ยังมั่นใจว่าขออินโดนีเซียแค่สิบก็พอนะจ๊ะขออินโดนีเซียแค่สิบก็พอนะจ๊ะด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะจริงๆถ้าจะดันถึงท็อปห้าเลยบางครั้งก็จะดูงงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเอาตามดวงอ่ะยี่สิบคนก็ถือว่าหรูแล้วแต่ถ้าโกงความตายได้หรือว่าสมเด็จพระสังฆราชตรงนี้เข้ามาชุบชีวิตได้ก็ให้สิบนะก็ยังให้สิบโอกาสที่จะเข้าห้าอยู่ที่การเจรจาต่อรองหรือการใช้คำพูดมันมีเรื่องของการขอโอกาสไพ่ใบนี้มันมาคู่กันถ้าโกงความตายได้สำเร็จจะเป็นลักษณะที่คำว่าโกงความตายนี่หมายถึงว่าเหมือนจะตุบนะแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาช้อนเข้ามาชุบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ฟีลแบบว่าแม่กาลเกตกับเกศสุรางอะไรมีการสิงร่างกันเกิดขึ้นอ่าชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อะไรอย่างงี้ได้รับโอกาสอีกครั้งเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ก็ให้สุดๆที่แบบว่า สิบ คนก็แล้วกัน เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่พระราชินีเนี่ย พระราชินีใบนี้มันเป็นไพ่ลูกคุณหนู เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติต่างๆ หรือการเปิดใจในการทำงานหรือในการร่วมกันอะไรเงี้ย อาจจะมองว่าร่วมงานยาก หรืออาจจะร่วมงานลำบาก นี่อาจจะเป็นข้อแม้หนึ่ง ให้ สิบ คนสุดท้ายก่อนก็แล้วกัน แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ยี่สิบ ก็หรูแล้วแหละเนาะ อย่าทัวร์ลงนะ อย่าโกรธนะ ความหมายไพ่มันดูแบบเป็นแบบนั้น แล้วมันมีไพ่เหรียญหลายใบอ่ะทุกคน ก็รอดูว่าจะยังไง แต่ส่วนตัวนะ ให้แค่ ยี่สิบ ก่อน แต่ถ้าเป็นไพ่ชุบชีวิตก็ให้ สิบ ถ้าจะดันไปถึงท็อปห้า บางครั้งมันจะดูแบบ ไม่สนโลกไปนิดนึง ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมให้สนุก ชมให้มีความสุข เหมือนที่บอสเคยพูด ดูแกรนให้เป็นแกรน ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากมิสแกรนทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคนนะ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า